โหนี่เป็นหมากนวลนะคะหมากนวลตรงที่ข้างศาลา ของเรานี่เองนะคะหมากนวลช่อนี้อยู่ที่ข้างศาลานะคะ หมากนวลนี้เขาบอกว่ากินได้เหมือนหมากเหมือนต้นนั้น อ่ะ โอ้โหสวยมากเลยอันนี้ศาลาตรงนี้นะคะศาลาแต่ว่ากำลังทำความสะอาดกันอยู่นะคะ ใกล้ๆศาลาตรงนี้จะมีต้นหมากนวลแล้วก็มีช่อกำลังสุกแดงสวยงามจริงๆเลย โอ้โห เป็นบรรยากาศส่งท้ายปีเก่าที่สุดยอดมากเลยนะคะเพราะว่ามันมี ไม้ประดับของเราออกลูกนะคะมาประดับประดาสวนสวยงามเลยนะคะตอนนี้คุณลุงก็กำลัง ตัดแต่งกิ่ง ตาลไม่ใช่ฟอกไม่ใช่โอ๊ยตายแล้ว <laughs> ไม่ใช่ทั้งตาลฟ้าไม่ใช่ทั้งฟอกเทลแต่เป็นเต่าร้างนะคะ คุณลุงกำลังตัดแต่งกิ่งเต่าร้างแล้วก็ดอกเต่าร้างที่มันเหี่ยวนะคะออกแล้วก็มันจะร่วงลงมาที่บ่อน้ำเราตรงนี้ ก็จะตัดออกเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นกิ่งไม่แห้ง ช่อไม่แห้งก็ต้องตัดออกเหมือนกันถ้ามันจะร่วงลงน้ำ เอาใบออกแน่คุณลุง อันนี้ใบตรงนี้อะค่ะ เอ้ยนี่แหละ ใบเหลืองๆมีทางน้ำเจ้านี่ ค่ะนี่แหละ ระวังอันทางตอนนี่แหละ <laughs> ดูดีๆก่อนที่จะตัดด้วยเด้อ เอ้า คือจังบอเฮ็ดให้มันดีๆแน่นอนหลุดอีกแล้ว
ยังอีกถึง
โอ้โห ไหนล่ะพี่ปอยทำไมกล้องอันนี้มองไม่เห็นเลย
เงา
เอ้าอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ขยายขึ้นน้อยนึงขยายขึ้นน้อยนึง
เอ้า
นี่
เดี๋ยวนะตรงนี้
นั่นนั่นนี่นั่นนั่น
เป็นยอด foxtail ใช่ไหม
นี่นี่นี่
ตอนนี้เป็นยอด foxtail แล้วก็ขึ้นไปอ๋อ
แต่ขยายขึ้นก็จะเห็น
เจอแล้วเจอแล้ว อันนี้ว่าวนะคะพี่น้อง FC ว่าวทรงแปลกๆเขาปล่อยมามันอยู่ตรงสวนของป้าเปียกนี่เอง
ไปมัดไว้ซะหมามา หมานี่ไปมัดไว้ซะ
ไม่รู้ว่ามันลอยมาหรือมีเชือกว่าวอยู่นะหรือว่าเป็นลอยมาแบบเขาใช้อะไรเทคโนโลยี
เอาไปมัดกันนะ
ไปก่อนมันก็ยังมันบ่แม่นแนวกินโอ๊ย
ที่ไม่มีสายนะ เออเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นว่าว
มาไม้ทองมาพี่ไม้ทองมาพี่เร็ว
ไร้สายหรือเปล่านะคะเพราะว่ามันเหมือน
ไม้ทอง
เดี๋ยวดูก่อน เหมือนมันลอยมาเหมือนไม่มีเชือกผูกเนาะ มันเหมือนว่าวไร้สาย
บ่มีข้อบ่แม่นมัดสามตัวจงมันไว้ตัวเดียว ฆ่ากันกัดขาด
เอาบอกอันนี้
บ่แม่นหมู่อื่นน่ะกัดของมัน
ดู
บ่แม่นโตมัน
มีว่าวทรงแปลกๆนะคะเนี่ยเข้ามาที่สวนของป้าเปียกแต่มองไม่เห็นสายนะ มองไม่เห็นเชือกว่าวนะคะเห็นเฉพาะ
โอ้ยไปสิไปเห็นเสือกว่าวได้เห็น ยังมันก็แนมบ่เห็นดอก
ไม่เห็นเชือกว่าวเพราะว่ามันลอยมาใกล้ขนาดนี้มันน่าจะเห็นเชือกว่าวนะคะ
จะไปเห็นได้จังได
แต่ว่าเหมือนว่าวไร้สายนะไม่มีสายไม่มีเชือกนะคะ
มีดอกว่าวไร้สาย ไปบอก
ว่าวไร้เชือกว่าวไร้สายหรือเปล่า
หาบอก
มองไม่เห็นเชือกว่าวนะคะ
บ่เห็นดอกเสือกกันได้มันก็บ่เห็นดอก
โอ้โหลอยลงมาอยู่ตรงนี้เลยนะโอ้ใกล้มาแล้วใกล้มาแล้ว ใกล้มาที่จะเข้ามาในบริเวณบ้านของป้าเปียกแล้วเนี่ยโอ้โห ว่าวอะไรเหรอ ว่าวอะไรว่าวอะไรเนี่ย ลอยเข้ามาในบริเวณสวนของบ้านของป้าเปียกเลยนี่ ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเลยนะคะเนี่ยนี่นะคะจับภาพเอาไว้ เป็นว่าวทรงแปลกๆนะคะทรงไม่เหมือนว่าวนะคะแต่ว่าลอยมาเอ๊ะว่าวหรือเปล่าวะ <laughs> ว่าวหรือเปล่าวะเนี่ย แต่ไม่มีเสียงดนตรีนะคะ ว่าวไม่มีเสียงดนตรีแต่ที่แน่ๆตอนนี้มันลอยอยู่ตรงที่บริเวณสวนของป้าเปียกเนี่ยนะคะ
ห้ามไปเอานั่นนี่
โอ้โห นี่ป้าพามาดูว่าวเลยนะคะมันลอยใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแล้ว บนฟ้าบนท้องฟ้าก็มี ทางเดินของจรวดนะคะผ่านที่หลังบ้านของป้าเปียกหลังคาเลยนะคะ เส้นเดินของเดินทางของจรวดเส้นนี้นะคะพาดผ่านหลังคาบ้านของป้าเลยนะคะเนี่ยพาดผ่านหลังคากระท่อมชมจันทร์เลยนะคะ สำหรับ จรวดแต่สำหรับเจ้าว่าวนี้สิ มาจากไหนเนี่ย โอ้โหใครเป็นเจ้าของมาจากไหนมาอยู่ในบ้านของป้าเลยนี่ทีนี้เข้ามาบริเวณบ้านแล้วนะคะสำหรับว่าวนะ ลอยเข้ามาในบริเวณสวนที่เป็นบ้านแล้วนะคะเนี่ย ลอยมาใกล้มากเลย เก็บภาพมาฝากนะคะจะมีอะไรพิเศษกว่านี้ไหมเนี่ยกว่ารูปทรงไหม แต่ไม่มีเสียงดนตรีนะคะ ไม่มีเสียงดนตรีโอ้โห หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนหน้าหมุนหลังไปตามแรงลม ก็ได้เห็นรูปทรงแปลกๆของว่าวนะคะ ดูสิเนี่ย ใครเป็นเจ้าของเอ่ย ลอยเข้ามาอยู่ในบริเวณบ้านของป้าเปียกป้าเปียกถือว่าว่าวของป้าเปียกคือกันเด้อนี่ <laughs> ได้ชมอยู่ตรงนี้นะคะ ได้ชมว่าวอยู่ตรงนี้เลยนะคะ โอ้โห ลอยไปก็ลอยมา ดูลีลาของเขาแปลกๆนะคะ ลอยไปลอยมาลีลาแปลกๆเหมือนนกบินเลยนะคะเหมือนนกบินอยู่บนท้องฟ้ามันไม่เหมือนว่าวนะคะ เพราะว่ารูปทรงของมันไม่เหมือน
ไม่ใช่ล่ะบ่เห็นน่ะ
นี่ อยู่ในบริเวณบ้านเรานี่เองอยู่มันมาหลังคาบ้านเรานี่
โอ้คือ
นั่นนะมันจะมาอยู่ตรงหลังคาบ้านของเราแล้วนี่
ตัวใหญ่เติบอยู่นี่
เหมือนนกเนาะมันไม่เหมือนว่าว
มาเฮ้ยทำไม
เหมือนนกตัวใหญ่บินอยู่
มาเอาตัวนี้เด้อ
อ๋ออย่า
นี่เหมือน
เห็นที่แรก
มันมาอยู่หลังคาบ้านเราแล้ว ตอนนี้พี่ปอย
เห็นที่แรกตกใจ ตัวอีหยังมาบิน
โอ้โห นี่มันมาอยู่ตรงหลังคาบ้านเราแล้วนี่
อันนี้แบบคู โอ้ลมมันลม
โห ให้ดูว่าวกันนะคะ ว่าวพิเศษว่าวแปลกๆตัวนี้ลอยอยู่ตรงหลังคาบ้านของป้าเลยนี่เห็นไหมคะเนี่ย มาใกล้มากเลย เนี่ย อยู่บนตรงหลังคาบ้านเลยนะคะ เนี่ย อย่าทำให้อะไรหล่นลงมาเด้อ แต่ถ้าเป็นทองคำหล่นลงมาโลด ถ้าเป็นเพชรเป็นทองก็หล่นลงมาที่หลังคาได้นะคะ เดี๋ยวไปซ่อมเอา <laughs> นี่หลังคาบ้านของป้าเปียกจริงๆนะ ว่าวมันอยู่ตรงนี้จริงๆเลย โอ้ ปวดแขน ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ สำหรับว่าวเดี๋ยวเราจะดู